แตงโมเนี่ยมันมีอยู่2แบบ
โอเค เห็นไหมคะ สีสันจะสด จะได้สีที่สดและแดงแบบนี้
เนี่ยค่ะ ให้ดูข้างใน6ลูกจ้า สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะพาไปดูวิธีการดูแตงโมแก่ วิธีการเลือกแตงโมในการเก็บเกี่ยวนะคะ มีหลายเทคนิคด้วยกัน แล้วแต่ว่าใครสะดวกตรงไหนก็สามารถดูเอาได้นะคะ ก็จะแชร์ทั้งหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บแตงโมพร้อมๆกันได้ค่ะ แตงโมเนี่ยมันมีอยู่2แบบ ก็คือแตงโมพันธุ์เบาลูกเล็กนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเล็กหรือว่าลูกยาวนะคะ ซึ่งเป็นพันธุ์เบา ก็จะมีอายุการเก็บเกี่ยวที่สั้น แล้วก็แตงโมพันธุ์หนักก็คือลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ มีอายุการเก็บเกี่ยวแล้วก็การปลูกที่ยาวกว่าค่ะ ซึ่งสองพวกนี้ค่ะ มันจะมีวิธีการดูในการเก็บแตงโมเนี่ยต่างกันนะคะ คือหลังจากที่เขาเริ่มติดลูกก็คือผสมเกสรและลูกมันเท่าไข่ไก่เนี่ย ให้เพื่อนๆติดสติกเกอร์นะคะ วันแล้วก็เดือนไว้เลยนะคะ จากนั้นนับไปอีกประมาณ 25-30 วัน ในกรณีลูกแตงโมพันธุ์หนักนะ ลูกใหญ่นะคะ ก็ประมาณ 30 วัน 35 วัน ถ้าพันธุ์เบาก็ประมาณ 25-30 วันนะคะ ก็สามารถเก็บได้แล้วนะคะ เก็บได้โดยการนับจำนวนวันนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการดูนั้นค่ะ ถ้าสังเกตดีๆก็จะไม่ยากเลยนะคะ ขั้นแรกให้ดูที่บริเวณแตงโมนะคะ ดูลูกแตงโมก่อน แตงโมอ่อนเนี่ยค่ะ ลูกเขาจะมีลักษณะสีซีดนะคะ สีซีดไม่ค่อยเข้ม แตงโมอ่อนลายจะไม่ชัดเจน พอแตงโมแก่เนี่ยลายก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้น หนวดของแตงโมค่ะ เนี่ยบริเวณก็คือบริเวณขั้วนะคะ ขั้วมาตรงนี้ค่ะ มันจะมีไอ้สีเขียวๆที่ใช้ในการจับยึดนะคะ อันนี้คือมันจะกลายเป็นสีน้ำตาล ถ้าปกติมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วพอมันแก่มันจะกลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ก็แสดงว่ามันอันที่มันเป็นสีน้ำตาลคือแก่แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์หนัก ตรงนี้แก่แล้วสีน้ำตาลแล้วนะคะ ก็ยังเก็บไม่ได้นะ ต้องไล่ดูตรงข้างๆอีกอันนึงด้วยนะคะ ข้างๆอีกอันนึงถ้าเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันก็แสดงว่าแก่ อันนี้มันยังไม่น้ำตาลก็คือมันเพิ่งจะเริ่มแก่นะคะ ยังเก็บไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นพันธุ์หนักนะ ถ้าเป็นพันธุ์เบาก็เก็บได้แล้วนะคะ บางพันธุ์นะคะ ถ้าแก่แล้วเขาจะมีความเขาเรียกมีนวล นวลก็คือลักษณะแป้งหรือว่าเป็นสีขาวๆนะ เคลือบผิวเขาอยู่อะค่ะ อันนี้ก็สันนิษฐานว่าถ้ามันมีนวลแล้วแสดงว่ามันเริ่มแก่แล้วนะคะ นี่บริเวณขั้ว อันนี้คือขั้วนะคะ มาดูที่ก้นของแตงโมบ้าง บริเวณจุดศูนย์กลางเนี่ยเขาถ้ากว้างมานิดนึงก็คือมันจะสุกนะคะ จะเริ่มดูได้จากตรงนี้ เดี๋ยวก็ให้ดูลูกอ่อนนะ ลูกอ่อนเนี่ยค่ะ เนี่ย เส้นตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ชัดเจน แต่ถ้าเป็นลูกแก่เนี่ย เห็นไหมคะเขาจะค่อนเส้นของเขาจะห่างชัดเจนเห็นไหมเอ่ย ห่างชัดเจนถ้าอันที่อ่อนก็คือมันจะชิดเวลาที่อันที่แก่แล้วมันจะห่างออกมานะคะก็จะดูตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ และนอกจากการดูลักษณะภายนอกที่ก้อยบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือการดีดแตงโมให้มีเสียงในการฟังนั่นเองนะคะ ถ้าลูกอ่อนมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เสียงไม่เหมือนเห็นไหมเอ่ย นี่อ่อน อันนี้แก่นะคะแก่แต่ว่า อย่างที่ก้อยบอก รออีกสัก 2-3 วันนะคะ นี่ก็อ่อน เนี่ยค่ะเสียงมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปดูอีกลูกนึงค่ะ ลูกนี้ เสียงใช้ได้นะ เสียงใช้ได้เดี๋ยวมาดูหนวดกันหนวดยังไม่แก่นะคะเพิ่งจะสีน้ำตาลแค่ตรงนี้อีกตั้งนานนะคะลูกนี้น่าจะอ่อนกว่าลูกเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้แก่กว่า เสียงก็ มีความทึบๆนิดนึงแล้วนะคะแต่ยังไม่เต็มที่นะลูกนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนนะคะ ไปดูอีกลูกนึงน่าดูฝั่งนู้นนะคะนั่นนะนู่นมี2ลูก ตรงนู้น2ลูกเดี๋ยวไปดูลูกนู้นด้วย แล้วเดี๋ยวก็จะเช็คพวกลูกนี้ด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีปลายเถาอยู่อีกลูกนึงตรงนี้เดี๋ยวไปเช็คด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มเก็บกันเลยนะคะแตงโมที่แก่ก็จะเสียงออกทุ้มๆต่ำๆตุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ นะอันนี้อ่อนนะคะอ่อน เมื่อกี้แก่อันนี้แก่ นี่เสียงจะแบบนี้นะคะ นี่อันนี้ก็แก่แล้วนะคะเนี่ยแก่แล้ว แก่แล้วแต่ว่าเพิ่งแก่ไอ้ตรงเนี้ยค่ะแก่แล้วแต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยยังเขียวอยู่อันนี้คือท่านเพื่อนไม่รีบเก็บ ทิ้งไว้อีกสัก อาทิตย์หนึ่งหรือว่าประมาณ1อาทิตย์ได้นะคะเราค่อยมาเก็บก็ได้แต่อันเนี้ยค่ะนี่อันนี้ก็เช็คดูแล้วเมื่อกี้นะ อันนี้นี่ น้ำตาลแล้วนะคะฝั่งนี้ก็น้ำตาลเหมือนกันนะคะ น้ำตาลทั้งแถบเลยนะคะอันนี้คือแก่เต็มที่นะคะเดี๋ยวเก็บลูกนี้ไป โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาเก็บนะคะอันนี้คือแตงโมพันธุ์ใหญ่นะคะซึ่งลายทหารเนี่ยคือพันธุ์ใหญ่แต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นนี่คือมันติดลูกเยอะนะคะประมาณหลายลูก10กว่าลูกนะ ด้วยความใหญ่ของมันก็เลยโดนแบ่งให้มันเป็นแตงโมพันธุ์เล็กนะคะลูกเล็กแต่ว่าลักษณะการเก็บเกี่ยวอ่ะมันก็ต้องนับเป็นแตงโมพันธุ์ใหญ่เลยเพื่อนๆไม่งงเนาะ เพราะว่าก้อยปลูกโดยปล่อยธรรมชาตินะก้อยไม่ได้มาตัดมาอะไรคือมันจะติดเยอะก็ปล่อยมันไปพันธุ์ใหญ่อะค่ะ จริงๆแล้วลูกมันต้องประมาณ 2-3 กิโลนะต่อ1ลูกแต่ว่าด้วยความที่มันเยอะจัดก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะคะลูกเหลืออยู่ที่ประมาณ น่าจะ1 กิโลครึ่งอะนะคะเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะก็พอดีอิ่มนะคะเดี๋ยววันนี้จะเก็บลูกนู้นนะคะนี่ โอเคเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็พาไปดู เดี๋ยวพาไปดูนะคะ พาไปดูอีกรอบหนึ่งวิธีการเก็บนะนี่ค่ะ เห็นไหมสีน้ำตาลหนึ่งนี่น้ำตาลแล้วหนึ่งนะ ตรงขั้วเนี่ยก็น้ำตาลแล้วสองนะคะ ตรงขั้วอีกขั้วหนึ่งไหนไล่ดูก็น้ำตาลอีกสามนะคะ ไล่มาทั้งแถบคือสีน้ำตาลหมดเลยนะเนี่ยค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ก็คือมันแก่แล้วนั่นเองนะคะ คือแก่จริงๆอะค่ะ อาจจะกินได้แล้วด้วยซ้ำนะ แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นลูกใหญ่มันก็จะแดงช้านิดนึงนะคะ ตามสไตล์ลูกใหญ่อะนะ พันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์ของมันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดให้เพื่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยว มาดูกันว่าลูกนี้จะใหญ่หรือเล็กนะคะ เดี๋ยวตัดเลยชึบ ตัดแล้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เอามาอึ๊บโอ้โหลูกนี้ก็ไม่เล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวก้อยเอา ให้ดูนะนี่ชึบนี่เห็นไหมเอ่ยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะที่ก้อยบอกว่าตูดมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแก่นะเนี่ยตูดแบบเนี้ยค่ะ ตูดทางๆเนี้ย ตูดแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรลายเส้นมันค่อนข้างที่จะแบบ เนี่ยระหว่างร่องมันกว้างเห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ยร่องมันกว้างขึ้น ถ้าลูกเล็กร่องมันก็จะแคบนะเนี่ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งความแก่นะ นี่แล้วก็ เนี่ยเพื่อนๆเห็นสีขาวๆตรงนี้ปะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยขาวๆตรงนี้ อันนี้คือนวลของเขาแต่เมื่อกี้ฝนตก เปียกหมดเลยนะคะ เนี่ยนวลขาวๆของเขาเนี่ยที่เพื่อนเห็นเนี่ย อันนี้คือเขาขึ้นนวลแล้วแสดงว่าแก่แล้วนะเนี่ยแก่เต็มที่เลย ชื่อ แตงโมมันแตกนะคะ แตกเพราะว่ามันร้อนมากเกินไปนะแล้วก็ฝนตกกระทันหันเนาะได้รับความร้อนความเย็นเนาะแตกเลยเห็นไหมคะ นี่นี่นี่ โอ้โหน่าเสียดายมากเลยค่ะ เพื่อนยังไม่แก่นะเนี่ย เป็นพันธุ์โคดามะนะคะ เป็นพันธุ์ลูกเล็กของญี่ปุ่น ซึ่งผิวมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้ไม่เหมือนอีกอันนึงเนาะอีกอันนึงสีแบบนี้เห็นไหมคะคนละพันธุ์กันนะ อันนี้คือลูกเล็กนี่คือมันไม่ใช่มันแค่มันแกนนะมันเป็นพันธุ์ของมันเอง พันธุ์มันจะลูกเล็กแบบนี้นะคะ เล็กเล็กประมาณนี้แหละ เนี่ย หรืออาจจะใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ข้อดีของเขาเปลือกเขาบางเห็นไหมคะ เปลือกเขาบาง แล้วเนี่ยค่ะเพื่อนยังไม่แก่เลยเห็นไหม เห็นหนวดเขาไหม เพิ่งจะได้แค่นิดเดียวเอง ยังไม่แก่เต็มที่เลยค่ะ โอ้ยเพื่อนเสียดายอะค่ะ ตายแล้วใช่ ก็เลยเดี๋ยวเก็บเลยนะคะ เอาไม่แก่ก็กินแบบไม่แก่นี่แหละอ่ะ ตัดเลย เนี่ยค่ะ ให้ดูข้างในยังชมพูอยู่เลยนะเพื่อนๆดูสิ ยังชมพูอยู่เลยแตกซะแล้วอ่ะดูดิ
ค่ะวันนี้ได้ทั้งหมด 6 ลูกนะคะ เห็นไหมเอ่ย 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 ลูกจ้า หลังจากที่เราเก็บมาแล้วนะคะ เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอให้บริเวณตรงนี้นะคะขั้วเขาเนี่ย มันเป็นสีดำก่อนถึงจะกินได้นะคะง่ายนะ วางไว้นอกตู้เย็นค่ะนี่ค่ะ เราเก็บมามันก็จะเขียวๆสดๆแบบนี้นะคะ ก็รอจนกระทั่งเขียวสดนะคะ กลายเป็นสีน้ำตาลแห้งไปเลยนะคะ แห้งสุดบริเวณโคนเลยนะ นี่ค่ะ ตัดมามันก็ยัง ไม่ลืมต้นนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาลืมต้นก่อนค่ะ และนี่ก็คือแตงโมที่ก้อยเอามา บ่มไว้นะคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ สีน้ำตาลจนกระทั่งถึงนี่เลย นี่ค่ะ นี่คือแตงโมที่ลืมต้นแล้วนะคะ แล้วก็เราก็กินได้แล้วนะคะนี่ โอเค เห็นไหมคะ สีสันจะสด ลายจะชัดเลยนะคะ แล้วก้นนะคะ ดูก้น นี่ ก้นจะถ่างนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือแตงโมที่เราเอามาบ่มนะคะ แล้วก็ จะได้สีที่สดและแดงแบบนี้ และที่สำคัญไส้มันไม่ล้มด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแตงโมที่มีเนื้อยังมีความหวานฉ่ำอยู่ แล้วก็ เต่งตึงนะคะ ไม่ฝ่อไม่ฟีบไม่เป็นเนื้อทรายนะคะ แล้วก็ไส้ไม่ล้มแบบนี้
นี่ก็ต้นแตงโมนะคะ แตงโมพันธุ์ เขาเรียกว่าลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กๆ แต่ว่ามันมีหลายลูกอะค่ะ เป็นพันธุ์นี้ดกดีเหมือนกันนะคะ ก้อยก็ปลูกลงไปที่ดินเนาะ ตอนนี้งอกมีใบจริงสัก5ใบเนี่ยค่ะ ก้อยก็จะนับนะ 1 2 3 4 5เนี่ยค่ะ ด้านในนะ เดี๋ยวก้อยก็จะเด็ดยอดเลย 5ใบปุ๊บเด็ดยอดออกนะคะ นี่ค่ะ เด็ดตรงนี้ออก นี่5ใบแล้วก็เด็ดยอดออกไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาแตกแขนงนะคะ จะได้มีลูกเยอะๆนะคะ เมื่อกี้ก้อยก็ให้ปุ๋ยเป็นเนี่ยปุ๋ยอาบุรากาสึนะ เป็นปุ๋ยที่ช่วยเพิ่มความหวาน แล้วก็บำรุงต้นกล้านะคะ เสร็จแล้วก็จะมีสูตรเด็ดก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมกับน้ำเจือจางค่ะ แล้วก็ลดนะคะ เดี๋ยวก้อยจะเด็ดอันนี้ด้วย 1 2 3 4 5 นะคะ เด็ดออกไปเลยยอดนะคะ 1 2 3 4 5 2 3 4 5 แล้วก็เด็ดยอดที่6ไปนะ เนี่ยค่ะ เด็ดออกให้เขาแตกใหม่ แบบนี้นะคะ นี่ เนี่ยก็จะปล่อยแล้วก็รดน้ำให้เขาด้วยนะคะ เด็ดปุ๊บก็รดน้ำให้เขาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัวช่วยเสริมสูตรเด็ดที่ก้อยใช้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็เอามาขวดหนึ่งแล้วก็ผสมกับน้ำเปล่านะคะเนี่ยค่ะ ก็ใช้น้ำประปาเนี่ยนะคะ ประมาณ สักหน่อยนึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ใส่เต็มมากเพราะเดี๋ยวเราจะผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็ใส่ให้น้ำจากสีขาวเป็นสีอมชมพูนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ผสมไม่ต้องเยอะมากค่ะ เจือจาง เนี่ยค่ะให้มันเป็นสีชมพูแบบสีกุหลาบอะนะคะ ก็แบบนี้แค่นี้เองนะคะ ก้อยคิดว่าน่าจะประมาณ1ถึงครึ่งแก้วนะคะ ครึ่งแก้วถึง1แก้วก็ จะผสมกับน้ำประมาณ 1.6 ลิตรนะคะ ประมาณ 1.5 ลิตรประมาณนี้ค่ะ สีกุหลาบอันนี้ก็เอาอันนี้นะคะ ไปรดน้ำต้นไม้นะคะรดพวกต้นอ่อนต้นไม้จะดีมากเลยค่ะรากก็จะโตเร็วนะคะ รดไม่ต้องเยอะมากค่ะ วันละนิดละหน่อย กระตุ้นให้เขา หากินรากของเขาเจริญเติบโตดีก็จะได้หากินเร็วๆโตเร็วๆนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ